ันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนายหน้าสิกรุงโบเกอร์กันค่ะหากคุณมีบัตรนายหน้าอยู่ในมือการเป็นนายหน้าของสิกรุงบเกอร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะนายหน้าสิกรุงบเกอร์นะคะเขาก็จะทำการตลาดแบบ Face to Face และ Digital Face to Face ซึ่งนายหน้าของเราเนี่ยสามารถ ที่จะขายผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ประกันอัคคีภยัยประกรันขนส่งหรือประกันสุขภาพและก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในหน้าจะต้องเป็นผู้ที่ประสานงานระหว่างลูกค้าเรื่องของเอกสารและนํากลับมาแจ้งงานกับเจ้าหน้าที่สิกรุงค่ะช่องทางการแจ้งงานนะคะสามารถแจ้งงานได้ที่ line add สิงคโปรบลกเกอร์ตลอด24ชั่วโมงและแจ้งงานผ่านเจ้าหน้าที่สาขาในเวลาทําการเท่านั้นนะคะ นอกจากงานขายแล้วนะคะนายหน้าของสีกรุงยังสามารถที่จะขยายสายงานได้ค่ะซึ่งการขยายสายงานนี้นะคะจะทําให้ในายหน้าเนี่ยได้รับในส่วนของค่าแนะนำและค่าสายงานเพิ่มขึ้นทั้งนี้ยังสามารถนําในส่วนของยอดขายส่วนตัวและยอดขายสายงาน นำมานับรวมกันเพื่อปรับระดับและที่มากไปกว่านั้นค่ะหากวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่แล้วคุณสามารถโอนสิทธิ์นี้ให้กับทายาทตามกฎหมายของคุณได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะสิกรุโบเกอร์ยังมีคอสอบรมต่างๆมากมายสําหรับสมาชิกในหน้าทุกท่านทั้งคอสที่เป็นคอสบังคับพื้นฐานของคอปพอไม่ว่าจะเป็นคอสอบรมขอรับบัตรและขอต่ออายุใบอนุญาตในหน้านอกเหนือจากคอสที่กล่าวมาแล้วเรายังมีคอสอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ต่างๆอีกมากมายเช่นคอ เฟอร์สเตปคอสเน็กสเตปคอสนอนมอเตอร์คอสผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่สําคัญสีกรุงบอกเกอร์มีเปิดคอสติวสอบเพื่อสอนในเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นประกันภัยจรรยาบรณความรู้เกี่ยวกับประกันภัยเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้สมาชิกก่อนลงสอบสนามจริงด้วยนะคะการจัดอบรมของเรานั้นครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยละค่ะแต่ถ้าคุณไม่มีบัตรในหน้านะคะคุณก็ยังสามารถสมัครสมาชิกกับทางสีกรุงบอกเกอร์ เพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันภัยของตัวเองคู่สมรสหรือบุคคลที่มีนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะคะแต่ส่วนลดนี้จะไม่นับรวมเป็นรายได้จากการขายนะคะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับการเป็นนายหน้าสีกรุงโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราสามารถติดต่อสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ